ฟอร์ดิบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ โย่ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับอยู่กับผมเกรียนเกมเมอร์คนเดิมนั่นเองแล้วพวกเราก็อยู่กับ
โย่อย่าลืมกันอยู่กับผม เยบุริเมอร์เจ้าเก่านั่นเอง
เกมบริเวอร์
อ้าวคนต่อมา
ใครวะ
คนต่อมาใครวะ
โซล่าตามกลุ่มเด็
ยุกเอาเหรอ ยุกอะไรนะ
ไอ้ห่า
บทมันมีแค่นี้แต่จำได้ซะสิ
เฮ้ยเร็วจริงๆเลยมึงอยู่กับกูมานานแค่ไหนเนี่ยกูไม่รู้
เป็นเมียกูมา 2-3 ปีแล้วทำไมจำไม่ได้วะ
กูเสียใจมากเลยกูเพิ่งมารู้ว่ามึงไม่รู้ไอ้เร็ว
ฉันจำมาจากแกคืออะไร
จบละจบ
จบละจบละจบละ
ไม่ต้องพูดละจบที่โซล่าละไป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  วันนี้เราทำอะไรกันเนี่ยวันนี้เราในแก๊งลิงพวกเราจะทำอะไรกัน
แก๊งลิง
เฮ้ย
อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแหละ
โซล่านายกระจอกมากนายจำไม่ได้ดูกูโย่ดูละกันดูกับผม
เดี๋ยวมึงเร็วไปมึงเร็วกว่าไอ้โซล่าอีกไอ้ห่า
มาดูแยกกันออกไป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 
โอเคไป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 ทางไหนไปทางไหน
จะไปลุยบอส ตัวต่อไปกันเลยนะคะ
เยติเยติ
เยติเนี่ยเยติเหรอเนี่ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเยติมันมีผักด้วยเยติมันมีผักด้วยผักมีประโยชน์
ลองมันอุ้มลองมันอุ้มลองมันอุ้ม
อ๋อมันมีอุ้มเลยด้วยเหรอ
อุ้มโอ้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 มันอาจต้องการกอด
มันลื่นมันลื่นอุ้ยมันวิ่งชนมันโกรธมันโกรธ
นี่นี่นี่ อย่า
ใส่เกาะด้วยเกาะใส่เกาะด้วย
อย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอุ้มหนูอย่าอุ้มหนูไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
ปูนี้ปลดล็อก achievement แต่เรายังไม่ปลดล็อก achievement เลยว่าแต่ว่า
อ๋อแสดงว่าพี่กิฟได้นี่แล้วขนเยติเอ้ยโดนเยติโยน
เยติแม่งโหดมากเยติแม่งโยน
พี่กิฟได้ขนเยติแล้วอ่ะ
ใช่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 
โอ้ยโดนมันโยนไป
โอ้โยนเฮ้ยโยนนั่นเราก็บินได้ไหมเหรอกลัวอะไร
เออวะ
อ๋อนึกออกแล้ว ไอ้คนที่เอาจากเยติก็คือคนที่มันเอามา
โอเคใช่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 
ผลอะไรอ๋ออย่าโยนกู
อ๋อโยนโยนโยนต่อโยนต่อ
โยนอีกแล้ว
ใครวะเนี่ยคุณครูเต็มไปหมดเลย มันเลื่อนไปแล้ว
คนต่อไปคนต่อไปเอาไปนู่นแล้วมันไปนู่น
อย่าโยน
เฮ้ยพี่มี10 อันเดี๋ยวเก็บไปคนละอันเลยเก็บไปคนละอันเลย
โอเคโอเคโอเคเราได้ไปแล้วเราได้ไปแล้วเราได้ไปแล้วเดี๋ยวใครยังไม่ได้เราเนี่ยใครที่ได้ไปแล้วมาทางนี้มาพี่
ควบควบอ่ะควบควบ
เฮ้ยมันไหลมันไหลมันไหล
มีการไหลลื่นเลยเอาใคร
ได้
เอาใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้เอา
เออได้
อะไรนี่ของใครนี่ของใครนี่ของใคร
ลุยลุย
วางไปพื้นหน่อยเดี๋ยวเก็บเอง
วางไปบนพื้นหน่อยเก็บเองโซล่าบอกอ่ะ
ในเกมล่าคูล่าอยู่ไหนคูล่า
กูละ
ไหลมาหาเลย
โอ้โหสุดยอดกูละ
สไลด์สไลด์สไลด์
ไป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 แล้วไงต่อเราต้องทำอะไรต่อ
โอเคเดี๋ยว
เก็บไว้กับตัวเลยดิบอกแล้วไงเก็บโคลาน
เปิดไว้ที่พจนานุกรมหน้าที่ 3,300 มันกูข้ามมาเยอะจังวะชิบหายช่างแม่ง
นาน 3,300 เลยแม่งนานจ้ะ
โอเคต่อไปให้จัดการกับ Snow Queen เลยครับผมซึ่ง Snow Queen นั้นที่กิฟจำปราสาทตอนที่เราบุกขึ้นไปได้ไหม
ใช่จำได้
พี่แอบดู spoil มาก่อนนี่
ข้างบนนั้นครับผม
เคยเล่นตั้งแต่ตอนที่ร้านแต่ดูแต่เจอแค่บอสตัวเดียว
ตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่Minecraft mod AjAa Project อะ
ใช่ใช่ใช่
เราเห็นกำแพง เราเห็นกำแพงน้ำแข็งแล้วโอ้กันเทอร์เต็มเลย
กำแพงน้ำแข็งอันนี้เหรอ
ไหน
กันเทอร์
นี่เหรอปราสาทน้ำแข็งนี่เหรอ
มันเป็นขั้วโลกเปล่าเนี่ย
มีเพนกวินด้วยเพนกวิน
ไหนเนี่ย
อโลล่า
นี่ไงเจออโรล่าแล้ว
เพนกวิน
รูตรงกลาง
ไปกันลงไปกันลงไปโอเคมาแล้วมาแล้ว
อะไรเนี่ยเต็ม
เยอะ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 โอ้โหธิดา Snow Queen ตายแล้ว Snow Queen ตายแล้วเย้
เร็วจัง
คลิปกูนี้ปลดล็อก achievement
เหลือล่ะ
ตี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 
วีไอตายแล้ว
ไหนไหนไหนปลดล็อก achievement แล้วส่งของมาให้บ้างดิ
ไม่
อ้าวกำโหดร้ายเกมบุรีจัง
ของหมดเลยไม่เห็นมีใครแบ่งให้แล้วก็ไม่แบ่งเหมือนกัน
อ้าวกำ
มันเหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือน
ใครเป็นไร
นี่เมื่อกี้ผมได้ไอซ์วอร์ดได้เอาบ้าดาบ
ไม่
เฮ้ยประเด็นคือมันต้องขุดขึ้นมาหรือเปล่าวะเพราะมันไม่มีทางลงเลยตรงนี้
ใช่ไม่มีทางลง
แปลกมากเลย
นั่นดิคืออะไรแล้วขุดขึ้นขุดยังไง
โอ้โหโอ้โห
หนองน้ำมาเลยหนองน้ำมาเลย
ลงแป๊บไอ้ขึ้นแป๊บ
ทำไมอ่ะ
เกลียดแบดตัวนี้มากเลยตีแรง
ตีแรงเหรอ
มันลด damage เราด้วยไงประเด็น
ใช่
อ๋อทางนี้เหรอ
ก็คือไอ้ทางที่คุณวอฟเราไม่ได้ขุดที่มาปะ
เออใช่ใช่เราก็งงว่ามันทางไหน นี่ทางนี้
โอเคตกลงว่าต่อไปก็คือเหลือแค่มีคนส่งไอ้ปลดล็อกอาชีพไม่
น้องจะหมดกันไหมอ่ะทำไมมันดูง่ายๆจังเลย
หมดแล้วเหรอ
โกงอ่ะถ้าแจ็คแพ็กอะไรเงี้ย
ต้องถามว่า Snow Queen มันไปโดนอะไร
มันโดนอะไรอ่ะไม่รู้
โดนไอ้พวกนั้นตี
ร้านนี้เว้ย
อยู่ไหน
หลังโว้ย
เราอาจจะไป
ไหลไปแล้วไหลไปแล้ว
ของขึ้น
อ้าว
เดินมา
ตัวร้านอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบน
ขอบ้างขอบ้าง
ขอบ้างขอบ้าง
ตัวร้านโยนเนี่ย
เดี๋ยวแหลกอยู่
แม่งชักช้าจริง
อย่ารีบเดี๋ยว not report แล้วพวกแกจะร้องไห้
โอ้ตัวละไม่ดูร้ายเงี้ยสั่ง report เลยเหรอ
สั่ง report
สุดยอดสุดยอด
ใครยังไม่ได้
อ่ะผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้
ผมนี่คนไหนวะเนี่ย
งงคนนี้คนนี้คนนี้
คนไหนวะ
แปลร่างกลับมาเป็นคนเดิมเถอะ
สไลด์เหรอ
คนนี้
โอเคใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
คนนี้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 
คนนี้คนนี้คนนี้
สไลด์ไปแล้วสไลด์ไปแล้ว
ได้
ตามเก็บตามเก็บตามเก็บตาม
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ครบละแต่ครบ
โอเคเดี๋ยวเปิดหน้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเปิดหน้าเดี๋ยวเปิดตำราหน้า
เดี๋ยวใครเป็นเพนกวินนะน่ารักจริงๆ
อะไรเอนเดอร์
ตำราหน้าที่ 12333 ตำราหน้าที่ 12333 ได้กล่าวไว้ว่าให้หาตะเกียงครับผม
อ๋อหัว
ตะเกียง
เก่าเหรอ
ใช่ตะเกียงที่นี่ถูกต้อง
เก็บในหีบที่บ้านหมดแล้ว
ซึ่งตะเกียงมันอยู่ที่โทเคฟครับผม
เจอแล้วก่อน
ฮะหาตะเกียงนะแล้วหาตะเกียงนะ
ตะเกียงเป็นตัวละครตัวชื่อเคโทส
ฮะเคโทส
ใช่
อยู่ไหน
เดี๋ยวหน่อยเราใกล้ตายแล้ว
ทีพีไปไหนทีพีไปไหนทีพีไปไหน
แท็กหมดนะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านั่นน่ะ
แหวก
อ๋อเอ้ยตรงนี้มันมีแบบแปลกๆด้วย
ทีพีผมหน่อย
เอาด้วย
เอาด้วย
โอ้เอนเดอร์เจออะไรเนี่ย
เคโทสไง
เคโทส
ไหน
ไหนเนี่ยเหรออย่างเงี้ยเหรอใช่ปะกรใช่ปะกร
เฮ้ย
ผมไม่ได้โดนทีพีผมยังไม่เห็นเลย
ตัวอ้วน
เรา
เนี่ย
ตัวอ้วนอ่ะ
เอ้ยใช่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 คุณ obsidian เลย
ไหนไหนไหน
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับมันมีกล่องถ้าเกิดไม่เห็นมันมีกล่องอยู่ข้างใน
จริงป่ะจริงป่ะขุดได้ขุดได้จะขุดยังไงวะเนี่ยพื้นที่แม่งไม่พอ
เนี่ย
มีตะเกียงไหม
เฮ้ย creeper เฮ้ย
creeper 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 โอ้ยแวกแวกแวกโดนแวกโดนแวก
อะไรกล่อง
ตะเกียงนะ
ไม่มีตะเกียงเหรอแล้ว
ไหนเหรอลึกเลย
โหมีแค่นี้เหรอ
นี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนอ่ะ
เจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง
ลองโยนให้กรดูก็ได้
ผมก็ดูกับดินเองเหรอ เหมือนดินเลยนะ
เออมันคืออะไรอ่ะ
อ้าวอีเพนกวินแดกไปแล้ว
เฮ้ย
ร้อยซีเมนต์บัก
เดี๋ยวนะ มันคือเบอร์รี่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โยนไม้ผมอยู่ไหน
โซล่า
เมจิกอะไรสักอย่างเดี๋ยวก้อนตัวไหน
กูไม่ได้แปลงร่างอยู่คนเดียวก็น่าจะรู้
เลย
แม่เฉยโยนมา magic bean เมล็ดเวทมนต์
ตอนกินก็ไปดีแก
กินได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ไม่รู้ดิ
จะบ้านะ
มันน่าจะให้ปลูกมากกว่าหรือเปล่าอุ้ย
อะไร
อะไร
นิวสเต็กสเต็กยักษ์ เอ้ยไม่ใช่สเต็กนี่สตาร์คมันคืออะไรวะกดที่ขวาแล้วมันมีอะไรออกมาด้วยอู้อู้อู้นี่
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นหนีบเหรอ
มันใหญ่ขึ้นนะสำรวจพื้นที่ใหม่นะคะ เป็นเพื่อที่จะตามหาพีแอคก็เจอมือสวรรค์นะคะเอนเดอร์เป็นคนไปหามาเจอนะ
โอเค
เหมือนอะไรนะแจ็ค
คนยักษ์
ขึ้นไปฮะ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เหรอ
แจ็ค
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แจ็คแอนโรสมันไม่ใช่แล้วนั่นมันไททานิกเดี๋ยวเรือล่มนะ
แล้วก็คนยักษ์ก็มี pickaxe มีดาวอะไรเงี้ยนะเอาไว้เป็นของยักษ์ก็เอาไปขุดบล็อกยักษ์ได้
โอเคไปลุย
เจอเราเดินเข้าไปดูในปราสาทกันดีกว่า
เย้
ไปเดอร์ไปเอเดอร์รู้สึกจะเจอทางเข้า
ปราสาทข้างในนี่มีอะไรลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเอ้ยเงื่อน
เงื่อน
อ๋อแล้วไปแล้วไปเจออะไรไหมเจออะไรไหม
อ่ะ night vision โอเคเห็นแล้ว
จะบอกว่าถ้าบอกว่าไม่เจอ
อะไรอยู่คนเดียว
คือมันดูเหมือนมันไม่เจออะไรเลยใช่ป่ะ
โล่งมาก
มันโล่งมากอ่ะชั้นบนสุดตรงนี้ไม่มีอะไรครับไม่มันโล่งจริงเนี่ย
มันมีจุดหนึ่งอ่ะเป็นห้องเป็นคล้ายๆชั้นตรงกลางมีกรงอ่ะตรงกลาง
เดี๋ยวฮ่องกงฟุตมีป้ายด้วยอะไรอยู่ในนั้นอ่ะอะไรอยู่ในป้ายอ่ะ
มีป้ายด้วยเหรอ
ใช่เห็นป้ายอยู่ข้างล่าง
เรากำลังขึ้นไปรอก่อนรอก่อน
มันไม่เชิงว่าป้ายอ่ะอ๋อ
เป็นป้ายเลยอ่ะ
เนี่ยมันเขียนว่าอะไรอะไรบอสบอสบอส
Final boss here you win
ไหน
จุดบอสสุดท้ายแล้วมาพูดเราแอบมา spoil
Final boss
อาชิบหาย
เรามา spoil
อ่ะไปที่อื่นกันดีกว่า
อ้าวกรรม
คือว่าที่นี่เราไม่เคยมาเฮ้ยตรงนู้นน่ะสร้างวางรั้วคืนเขาด้วยสิ
เอาละเอาละโอเค
เอาตกลงยังไงเนี่ยตกลงยังไงตรงนี้ที่มันเอาไว้ตีบอสสุดท้ายอะ
บอสสุดท้ายอ๋อแสดงว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น Thorn monster อย่างที่ผมพูด
ไอ้ห่าเอ้ย
Final boss
แล้วเราต้องไปทางไหนเราไปทางไหน
ข้างหลังข้างหลังตรงนู้นฝั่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 งนู้น
เอาเฮ้ย
คนยักษ์
คนยักษ์ครูไอ้ห่าคนยักษ์ครูเต็มไปหมดเลย
มันเห็นเป็นตัวเองนี่หว่า
ทำไมเห็นตัวเองอ่ะ
มันเห็น
ไม่เห็นตัวเองครับ
เอง
นั่นอะไรอ่ะนั่น
เอาแล้วใครตีอ่ะคุณกิ๊ฟตีเหรอ
เฮ้ยตีผมทำไมเอ้ย
วันนี้วันนี้
ตี
ดีเจอวันนี้
ตีเอา pickaxe เอา pickaxe ยักษ์เอา pickaxe ยักษ์เอา pickaxe ยักษ์
คุณวอปไปแล้ว
เย้เราได้ pickaxe ยักษ์แล้ว
เอ้าผมมาไล่ผมช่องเต็ม
ในบ้านไม่มีอะไรเลย
ล่างเข้าคุณวอปไปแล้วเราจะเอาล่างอ่ะแล้วมีพี่ตีตัวอีกไหมอ่ะ
มีผมตีอยู่สองตัว
เอาอยู่ไหนอ่ะ
เอาล่างเข้าผมเหรอ
ตีผมมาพี่
จริงด้วยป่ะ
อ๋อ
ทำดำทำทำ
เนี่ย
อะไรก่อน
ไหน
ตกใจ skin ตัวเองหน้าจ็อกเกอร์
โอ๊ยติดอะไร
เดี๋ยวดิ
อุ้ย
คือพอแปลงร่างแล้ว โอ้โห
เอาล่างไม่
คุณวอปได้เราอีกไหม
อะไรไม่รู้เรื่อง
ได้ล่างแล้วยังเอาล่างอีกแย่ที่สุดเลย
เย่
เอา
แล้วอยู่ตรงไหนก่อนอยู่ตรงไหนก่อน
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
เดี๋ยวฆ่าคุณวอปแทนเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก็ฆ่าคุณวอปแทนเลย
ฆ่าคุณแทน
โอเคทีนี้เราก็เอา pickaxe ไปขุดตรงนั้นใช่ไหมมา
มา
เอ้ามันแตกไปแล้วแต่มันเหมือนไม่แตกคือยังไงวะ what the fuck
มันนี่มันแหลกมันแหลกมันแหลกเซิร์ฟมันแหลก
เนี่ยโอ้โห
โอ้ยนี่ไงข้างในกล่องมีอะไรกล่องมีอะไรเปิดดู
ดู
ให้เราดูด้วยให้เราดูด้วย
เกียงว่า
ดูด้วยดูด้วย
นี่ไม่สี่เหรอ
Magic Bean
ไม่เห็นจะมี
ของที่ว่าเลย
เฮ้ยนี่ไงทัดเบอร์รี่อะไรเนี่ยเม็ดสีเหลืองๆไหมฮะ
ทัดเบอร์รี่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว
นี่
เฮ้ยไปตะเกียงไหนไหนตะเกียงไหน
ฮะเจอตะเกียงแล้วเหรอ
อยู่นี่นี่ไง
ไหนไหนตะเกียง
คนเหรอ
ไหน
ก่อน
อ๋อเอนเดอร์ได้แล้วเหรออ๋อจริงด้วย
เอาเฮ้ยหัวเราะชิมไหมล่ะ
โยนมาโยนมา
เดี๋ยวรีบหยิบอะ
ไม่เอนเดอร์รีบหยิบแทนที่จะได้ถ่ายในกล่อง
อ้าวเดินทำไมอะทำอย่างเงี้ย
ยิบหลับตาหลับตา
ไม่ทันแล้วเอนเดอร์มันจบละ
สายไปละสายไปละสายไปละโยนมาโยนมา
ทีหลังให้คนอื่นดูในกล่องก่อนดีไม่ใช่หยิบมาอย่างเงี้ยโอ้เลยอย่างนี้ใครจะไปอยากเล่นไงเอนเดอร์อ่ะ
ขอโทษ
อ้าวแล้วใครแปะปลอมเป็นฉันเนี่ย
โอเคโอเคผมเองแหละลุงวอบ
อ๋อ
โยนในแสงด้วย
โยนโยนเลยแสงแสงแสงเอาแสงเอา
แสงแปล
แสง
แสงเร็วแสงดีมากแสง
แล้วยังไงต่อก่อน
ครับทุกคนแล้วใช่ไหมเปิดพจนานุกรมหน้าที่ 458,900
โอ้โหชื่อทำไมเป็นหน้ายาวจังวะ
มันเยอะไปไหม
ก่อน
ข้าม300,000ไปไหน
ก่อนตะเกียงมันง้างได้วะ
ง้างได้ลองใช้ดิ
เนี่ย
จะมีที่นี่ออกมาไหม
ผมเก็บของในกล่องเลยนะคุณกิ๊ฟดูแล้วใช่ไหม
อ๋อมันระเบิดเองหรือเปล่า
อะ
ไหนอะ
พี่กิฟลงให้โยนไม้ผม
อุ้ย
ถูไงถูถูต้องถู
ถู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 
อะไรอะไร
ไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ย
ก่อนลองถูให้ดูดิ
เดี๋ยวแล้วบอสข้างบนนี่ยังไงเนี่ย
ช่างมันช่างมัน
อุ้ย
มันอย่านะ
น่ารักเนี่ย
โอ้โหมีตะเกียงไฟออกมาทาถูทาถูในกลิ่นเดียวกัน
อารากาปัจชัย
เยอปติเฮเทนาโจอปัตติยาปฏิจายาคือ
อปติโท
อปติคือ
มันยื่นมาด้วยนะแล้วก็โกงตูดโอ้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 
โอ้
โอ้โอ้
โอเคตอนนี้เราเจอตะเกียงแล้วยังไงต่อกัน
ดู
โอ้ย
เจอกระบอย
แล้วก็ปล่อย
น่ารักไหน
โอเค
เย้ยหมองจ้าไว้
ตามพจนานุกรมที่หน้า1,300,000เดี๋ยวหน้าเดิมป่าวะไม่น่าใช่
ไอ1,300,000ได้เลย
1,300,000แม่งไกลเลย
ต่อไปคือ Pass the Thorn ครับผมอันนี้ก็คือ make it pass the Thorn land and unlock the door of
นี่ไงวะเนี่ยหลวงพ่อคุณยักษ์อะ
อ๋อก็คือให้กลับไปที่ปราสาทนั่นครับผมไอพื้นที่หนามนั่นก็คือ Thorn นะผม Thorn Land
ไปทางไหนอะคุณกิ๊ฟจำทางได้ปะ
Make it past the Thorn Land ให้สร้างทางไป Thorn Land and unlock the door ฮะ
เฮ้ยข้างในนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวฮะ
ตอนนี้อะไรสีชมพูอ่ะ
มีประตูด้วยคุณกิ๊ฟเข้าไปเจออะไรเปล่า
เราเข้าไปดิ
เข้าไปอ่ะ
เฮ้ยมันมีทางลง
เอาเฮ้ยมีทางลง
โอ้ค้างทำไมมันค้างบ่อยจังวะ
ทำไมมันมืดจะเล็กแม่
เย้ยจะเป็ดน้อยตรงตามเข้ามาจะเป็ดน้อย
ผู้ชมพูนี่คืออะไรอ่ะ
ดันเทอร์
สวยจัง
ไหนอะไร
ห้อง
ยังไม่เห็นเลยบอกสวยแล้ว
โอเค
นี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
เจโดประตู
อ๋อด้วยแม่
เอามีสีฟ้าด้วยมีสีเขียวด้วย
สวยอ่ะ
พื้นที่มันสวยอย่างนี้วะเนี่ย
Green Force
มันต้องโดไปบ้านแล้วล่ะ
โอ้โหสวยอ่ะสวยเพราะสีชมพูนี่มันคืออะไรอย่างกับห้องวิจัยอะไรสักอย่างเลย
Blue Force
เอาไงเนี่ย
Force ความหมายคืออำนาจเฮ้ยเดี๋ยวทุบได้เลยเหรอ
ได้
ได้เหรอใครจะทุบ
ได้แล้ว
ถ้าเอา pickaxe เราจะได้ของคืนมาแต่ถ้าพวกคุณรู้สึกจะพังเลยฮะ
ใช่
พังเปล่าไหนนอน
แอคเราอ่ะตีแล้วมันได้มาเป็นชิ้นๆน่ะ
มีสีชมพูด้วยดูสิ
เดี๋ยวนะซึ่งเรายังทำตามไม่ถูกเงื่อนไขอิสรภาพเพราะว่า achievement มันก็คือ Pass the Thorn ก็คืออารมณ์แบบน่าจะสร้างเส้นทางมาที่แห่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมอ่านให้ชัวร์ไม่ใช่อ่านดิหาข้อมูลให้ชัวร์กว่านี้ก่อน Pass the Thorn Pass the Thorn
เวลาส่งโมโม่ไว้ผิดรถนี่แม่งเสียงดัง
เออ
ว่าขวิดโซล่าก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยว ผมลืมทัก หมาหรือควาย
แม่ คือพอเราไป
Achievement มันก็คือ ให้สร้าง
เจ็ตแผ่นแบตมันหมดนี่
แบตหมดแก๊ส
เดี๋ยวนะแล้วก่อนมันจะเผาได้ไงวะมันฝนตกอยู่นี่
ตะเกียง
เกียงทำได้เหรอ
พิเศษพี่
ตะเกียงเผาได้อะ
ที่แม่งคือให้เผาลงไปดอกไม้เหรอ
มันบอกให้สร้างทางเดินนะผมคือประมาณว่าฝ่าไปได้อะ เหมือนไอ้ตัวนี้มันเป็นกุญแจในการ
เมื่อกี้ก่อนปลดล็อกปะ
ไม่ยังไม่ปลดครับ
ก็แบบ ค่อยๆเผาไปจนกว่าจะถึงปราสาทนี้หรือเปล่า
น่าจะอย่างนั้นดูก่อน
ไหนว่าเผาตรงไหน
นี่ไงข้างล่างนี่ไงผมว่า ทีมาหาผมว่าน่าจะเจอ
จริงไอเดินรู้สึกแค่เดินชนมันก็ยุ่ยแล้วมั้งน่ะเดินชนมันยุ่ย
ใช่เดินชนมันก็ยุ่ยแล้ว จากที่แบบมันน่าจะเป็นหนามอะไรเงี้ยแม่งยุ่ยหมดเลย
กลายเป็นขี้เถ้าอุ้ยเดี๋ยว
ใจร่มๆนะใจร่ม
เอ็ม ไหน พ่อเนี่ยล่ะ
นี่นะเขาตามทางไป จะปลดล็อก achievement ให้ไหมเนี่ย
ไม่ปลดแฮะ
มันต้องเดินตั้งแต่ตรงนู้นหรือเปล่าไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
ไม่เกี่ยวผมว่าการเดินมันไม่น่าใช่ เคยแบบเดินอยู่ดีแล้วปลดล็อก achievement เหรอ
ไม่รู้อ่ะก็ลองลองอ่ะ
ไม่ยาก
ถ้ามันไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวนะ
achievement นี่ทำไมมันดูดัน
Twilight Forest Make the path and to land and unlock the door Castle เดี๋ยวนะ
เย้
เอ้า
นะคะก็หลังจากที่ไปสำรวจแล้วหาข้อมูลมาเห็นกรบอกว่าอะไรนะกร
ตามข้อมูลนะครับผมเพราะว่าอันนี้ไม่ชัวร์นะเพราะว่าอาจจะเพราะเราก็คิดได้อย่างนั้นก็ได้ อันนี้ผมพูดตามหลักที่ฝรั่ง เขา สรุปมากันคือไอเนี้ย Final Boss ตัวเนี้ย คือไอ achievement ที่ผม ตามหาต่างๆนานาเนี่ยคือ มันจบแล้วคือมันไม่มีต่อครับผม
ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของ mod อาจจะทำไม่เสร็จ หรือไม่ก็อาจจะขี้เกียจทำไม่ทำต่อแล้วอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดอยากคิดว่าเป็นแนวแฟนตาซีเนาะนิยายก็คิดซะว่า thorn ความหมายมันก็คือหนาม ซึ่งตามนวนิยายพวก thorn monster จะเป็นพวกรากไม้ที่มีหนามที่มีชีวิต ถ้าเกิดให้คิดตามแนวหลักแฟนตาซีหรือนวนิยายก็ จำไอ้ตรงที่เราเดินมาได้ไหมฮะ ที่มันเป็นหนามแล้วมีดอกกุหลาบอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ
เราจะแต่งเรื่องมันขึ้นมาก็ได้ว่า ไอ้ต้นหนามนั่นอ่ะ มันคือบอสก็ได้
อ๋อ
อันสุดท้ายที่ว่า so
ใช่ ที่มันยังขึ้น
So Castle very wow ก็คือประมาณว่า ปราสาทมัน very แปลว่า มากๆ ว้าว ก็แบบอารมณ์แบบตกใจ ดิประมาณนั้นนะ Castle แปลว่าปราสาท แต่สังเกตว่า Twilight คือมันจะจบตรงที่ Path the Thorn ก็คือเส้นทางไปหา thorn นั่นเองนะครับผม
I wish for more burning อยากให้มันเผามากกว่านี้ ก็คงหมายถึงไอ้พวกรากไม้มั้ง
ใช่ครับ ถ้าเกิดคิดตามนั่นแหละ ตามแนวหลักนวนิยายแฟนตาซีก็ตามนั้นเลยฮะ ก็คือง่ายๆคือ
เดี๋ยวตัวอะไรบังทางบังป้ายแฮน
ก็ง่ายๆเลยก็คือให้พูดตามหลักก็โอ้โห obsidian ยักษ์ไอพื้นที่หนามก็คืออาณาเขตก็คือเป็นเหมือนตัวของมันเองอะทั้งหมดเลย
น่ากลัวมากตัวข้างหลังเนี่ยโอเค ก็สรุปว่าก็จบไปนะครับ ด้วยดีโอ้โหมีเหล่าสรรพสัตว์เต็มไปหมดเลย
ถ้าเกิดใครไม่ลืมนะ ถ้าเกิดใครไม่ลืมนะกรุณาช่วยแปะหน้าไอตัว Thorn monster ให้น้องๆดูกันด้วยนะครับผม
ครับผมโอเคครับ
ค่ะก็เดี๋ยวคราวหน้าเราอาจจะไปเล่นกันต่อก็อาจจะเป็นต่างดาวมิติต่างดาวนะเราอาจจะขึ้นไปนอกโลกไปดวงจันทร์อะไรกันนะคะ ก็มารอติดตามชมนะคะ ตอนนี้พิธี Twilight ก็ขอจบระบังแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ระบังด้วยนะหมอ
ระบัง
ดูดิความวุ่นวายเต็มไปหมดเลย ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบาย